วันนี้เราจะมารีวิว msx
เออ
หนึ่งสองห้า sf ล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ
<laughs>
น็อตไทเททั้งคันนะครับ มองครัวอะไรวะ เห็นป่ะ มาดูท่อกันนะครับ บอย รามาสอง วอสตาร์ท
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราจะมาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้ลูกโซนะครับ ชักเดิม นี่รอบเดินเบานะครับ เรามาฟังรอบตัดกัน
แล้วเขาดาวอ่ะ
นี่ ลั่นนะครับ ลั่น
โหลด
เราจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่